สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้ก็มารีวิวอุปกรณ์ลับมีดนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมสั่งจากร้าน OverZeas นะครับ ก็เป็นร้านขายมีด อันดับ top 5 top 3 ในประเทศไทยเลยนะครับ ก็ มีอะไรบ้างนะครับ มี Ker Oil นะครับ Kershaw Oil นะครับ Ker Oil X นะครับ ก็เป็นน้ำมันหยอดหล่อลื่นนะครับ ของยี่ห้อ Kershaw เองเลย ผมสั่งไป 3 ขวดนะครับ 300 กว่าบาทขวดละนะ 300 เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ 390 หรือว่ายังไงไม่รู้นะครับ ก็ไม่เคยมีประสบการณ์ใช้ยี่ห้อนี้ แต่ว่าใช้ Kershaw อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผมก็จะมีน้ำมันหล่อลื่นรวมถึงผลิตภัณฑ์ดูแลใบมีดอยู่เยอะนะครับ ที่ซื้อมาลองใช้ดูมารีวิวด้วย ก็ราคาไม่แพง ผมสังเกตดูมันจะมีเหมือนตะกอนขาวๆตรงก้น แล้วก็ตรงข้างคำแนะนำเขาบอกว่าให้เขย่าไว้ทั่วก่อนใช้งาน อนาคตถ้ามีตอนพิเศษในการรีวิวน้ำมันหล่อลื่นนะครับ หรือว่าน้ำมันดูแลรักษามีดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยมารีวิวเทียบกันให้ดูว่ายี่ห้อไหน มันเด่นมันด้อยยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นของแถมนะครับ ซื้อครบ 8,000 หรือว่าเท่าไหร่ ผมจำไม่ได้นะ 6,000 หรือเท่าไหร่ไม่รู้ แถมมีให้เลือกนกหวีดนะครับ 2 อันกับผ้านะครับ Gun and Reel Silicone Cloth นะครับ Cloth ก็เป็นผ้าน่าจะมีชุบน้ำมันอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ นะครับบอกว่า excellent for all metal woods and plastic surface คือเป็นผ้าสำหรับเช็ด ปืนเช็ดมีดเช็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แถมมานะครับของแถม อันนี้เป็นของที่ผมซื้อซ้ำนะครับ เป็น Guided Field Sharpener นะครับ Work Sharp Guided Field Sharpener นะครับ GFS นะครับ WSGFS ก็มีใช้อยู่แล้วตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็เหมือนกันรุ่นเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าชอบมากนะครับ ก็เลยซื้อเพิ่มเท่านั้นเองนะครับ 1,100 บาทนะครับ ต่างประเทศอยู่ที่ประมาณ 800-900 นะครับ OverZeas ขายไม่ได้แพงอะไร เพราะว่านำเข้ามามันต้องมีกำไรบ้างนะ ขายกำไรก็อยู่ที่ประมาณพันต้นๆนะครับ ซึ่งก็โอเคนะ ใช้โคตรดีแล้วตัวนี้มีรีวิวไปแล้วด้วยนะครับ เป็น เครื่องลับมีดอุปกรณ์ลับมีดพกพาที่ดีมากที่สุดเท่าที่ผมเคยลองมา ผมไม่ได้ลองอะไรมาเยอะหรอกนะครับ บางคนอาจจะเคยลองยี่ห้ออื่นมาแลนสกี้อะไรเงี้ย แต่ผมว่าเนี่ยมันมีครบเลยทุกอย่าง มีทั้ง strop มีทั้งเซรามิกนะครับ มีทั้ง diamond ถอดได้ แล้วก็มีหูหิ้ว มีที่เก็บอุปกรณ์อะไร โอ้ดีโคตรเลยพันเดียว 1,100 เนาะ อันนี้เป็น Knife and Tool Sharpener เป็นอุปกรณ์ลับอุปกรณ์อีกทีนะครับ ลับขวาน ลับกรรไกร ลับมีดพกมีดอะไร เดี๋ยวจะมารีวิวตัวนี้ แล้วก็อีก 2 ตัวที่ซื้อมาด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น Guided Sharpening System นะครับ เป็นชุดลับมีด เด่นยังไง เดี๋ยวค่อยมารีวิวให้ดู ตัวนี้จะเป็น Knife Sharpener Bench Stone นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวมาดูรีวิวทีละตัวนะครับ โอเคนะครับ มาดูรีวิวตัวนี้กันนะครับ นี่คือ Work Sharp นะครับ Pivot Pro นะครับ Knife and Tool Sharpener ตัวนี้จะมีความพิเศษนะครับ ก็คือมีด้ามจับขนาดใหญ่ที่เราเห็นเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวรับอุปกรณ์นะครับ รับมีด รับขวาน รับอะไรอย่างเงี้ย ด้วยกันทั้งหมด3 section นะครับ อันแรกก็คือจะเป็น เซรามิกนะครับ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น คาร์บายนะครับ อยู่ข้างในสีเหลือง เซรามิกอยู่ด้านนอก คาร์บายอยู่ด้านใน นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะมี diamond นะครับ เป็นคาร์บายเหมือนกัน เป็น diamond คือเป็นตะไบนะครับ รับขวาน รับกรรไกร รับอะไรอย่างเงี้ยได้ แล้วตรงส้นก็จะมีตัวรับกรรไกร แต่งกิ่งนะครับ pruning shears ด้วย ราคาจำหน่ายตัวนี้สั่งจาก OverZeas 500 กว่าบาทนะครับ 550 หรือว่าอะไรผมจำไม่ได้นะว่ามัน 500 อะไรยังไงไม่รู้นะครับจำไม่ได้ไปดูใน OverZeas.net แล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description แล้วกันใน pin comment นะครับ แล้ว กดเข้าไปดูได้ ผมไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์หรือเป็นโฆษณาอะไรให้เขานะเขาไม่ได้ให้ผมโฆษณานะครับ แต่ว่าผมซื้อมาจากร้านเขาก็เลยแนะนำไปว่า ในประเทศไทยเนี่ย Work Sharp เนี่ย OverZeas ขายอยู่หลายรุ่นเลยนะครับ ขายตั้งแต่อุปกรณ์เล็กๆ ยัน เครื่องลับแบบที่เป็นมอเตอร์ใช้ไฟฟ้านะครับ มีหมดเลยอะไหล่สายพานนะครับ หรือว่า spare part ต่างๆของ ยี่ห้อ Work Sharp นะครับ อันนี้ก็จะบอกเลยว่าเป็น Knife and Tool Sharpener นะครับ ก็คือลับ อุปกรณ์แล้วก็มีดได้นะครับ เป็น Pivot Pro นะ บางคนอ่านว่า Pivot นะครับ ไม่ได้อ่านว่า Pivot นะครับ PIVOT เนี่ยมันเขียนว่า Pivot จริงๆอะแหละ แต่ว่าไม่ได้อ่านว่า Pivot นะครับ อ่านว่า Pivot นะครับ Pivot ไม่รู้ทำไมว่าไม่อ่านว่าเขียน PIVET ไปเลยล่ะ ผมก็ไม่รู้นะมันเป็นแบบนี้นะ มันอ่านว่า pivot นะครับ pivot นะครับ ไม่ได้อ่านว่า pivot นะครับ ไม่ใช่นะครับ Pivot Pro ก่อนหน้านี้ผมรีวิวตัว Pivot เล็กๆนะครับ ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้เนาะ เป็นตัวเล็กๆอ่ะ อันประมาณเนี้ยนะครับไปแล้ว อันนี้ก็จะมาในรูปแบบที่มีด้ามจับ ใช้งานในบ้านในครัวนะครับได้ ซึ่งใครที่เป็นแม่บ้านนะครับ รวมถึงคนที่ต้องการรับเครื่องมือในบ้านเนี่ย เราไม่อยากจะพกอะไรแบบเนี้ย มันใช้ยาก มันดูแบบเข้าใจยากนะครับ ไม่รู้อะไรบ้างเนี่ย ก็ซื้อตัวนี้ไปได้นะครับ ประมาณ 500 นะครับ โดยประมาณ ตรงนี้จะบอกว่าเป็นอุปกรณ์ต่างๆ สามารถรับได้หลากหลายนะครับ มีอะไรบ้างที่รับได้ มีดพับนะครับ มีดล่าสัตว์นะครับ มีดเซเรตหรือว่ามีดที่มันมีฟันหยักๆนะครับ ขวานหรือว่าอุปกรณ์ อย่างเช่นมีดมาเชเต้นะครับ ขวานอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจอบพลั่วอะไรเงี้ยที่ต้องการความคม กรรไกรแล้วก็ pruners ก็คือเป็นกรรไกรตัดกิ่งนะครับ แพ็คก็จะมาแบบนี้ ส่วนด้านหลังก็จะมี รายละเอียดอยู่นะครับ ว่าอะไรคืออะไรบ้างนะครับ รับอะไรบ้าง นะครับ อุปกรณ์เดี๋ยวผมจะแกะข้างในดูนะครับ มี demo มีอะไรให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวมาแกะกัน โอเคนะครับ หลังจากที่แกะตัวอุปกรณ์ออกมาแล้วนะครับ ในกล่องแพ็คที่ให้มาอีกก็จะเป็น instructions นะครับ หรือว่าคู่มือ ซึ่งก็จะมีภาษาอังกฤษรวมถึงรูปภาพนะครับ ในการอธิบายว่าแต่ละส่วนแต่ละตำแหน่งของอุปกรณ์ที่เขาออกแบบมาเนี่ย มันใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ใช้งานยังไงทำอะไรได้บ้างนะครับ เป็นรูปภาพ เป็นลูกศรชี้แล้วเป็นคำบรรยายสั้นๆนะครับ ตามนี้เนาะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นอุปกรณ์ลับขวานลับอะไรอย่างเงี้ย เรามาดูกันเลยนะครับ ตัวอุปกรณ์ก็จะเป็นลักษณะคือทำด้วยพลาสติกนะครับ เป็นน่าจะเป็น ABS พลาสติกแหละนะครับ มีด้ามจับ ซึ่งสามารถจะใช้งานได้ทั้งคนถนัดขวานะ ผมถนัดขวาก็วางลงไปแบบนี้ แล้วก็เอามีดนะครับ รูดตามร่องที่เขาให้มา ถนัดซ้ายเองก็ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็วางแล้วก็สามารถที่จะใช้มือซ้ายจับแล้วรูดนะครับ แต่ส่วนมากเนี่ยคนถนัดขวาก็จะวางทางซ้ายแหละ เพราะว่ามือซ้ายก็ใช้ support นะครับ ใช้วางแล้วก็รูดมีด ช่องตรงนี้นะครับ จะเป็นขนาดที่ใหญ่มากนะครับ ไม่ว่าเราจะใส่ถุงมือทำครัวที่เป็นถุงมือกันร้อนนะครับ จับของร้อนเนี่ยเราก็จับได้เลยนะ ใหญ่มาก มือฝรั่งอะไรเงี้ย หรือว่าจะใช้มือสอดเข้าไปข้างใต้อย่างนี้ระหว่างอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใครรู้สึกว่ามันถนัดกว่า จะจับข้างบนอย่างนี้ก็ได้นะ เพิ่มแรงกด แล้วก็ตัวของอุปกรณ์เองเนี่ยก็จะมีช่องลับหลักๆนะครับ อยู่ทั้งหมด 2 ช่องด้านหน้านะครับ ก็จะมีเซรามิก ซึ่งอันนี้จะเป็นช่องที่ใช้ลับเซรามิก เป็นมีดที่เราต้องการที่จะลับละเอียดนะครับ จะเป็นช่องอยู่ เป็นแท่งเซรามิก 2 แท่งนะครับ อยู่บริเวณด้านหน้า เราจะลับเราก็แค่วางมีดลงไปแล้วรูดนะครับ ลากผ่านแบบนี้นะครับ แค่วางอย่างเงี้ยแล้วก็รูดเลย รูดแบบนี้ แค่นี้นะครับ รูดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็จะมีคาร์บอนดำๆติดอยู่ข้างในตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะสลับด้านได้ ถ้าคนที่ถนัดซ้ายก็วางลงไปแล้วก็รูดแค่นี้นะครับ รูดตรงๆธรรมดาเลยนะครับ ไม่ต้องเล็งอะไรให้มันเสียเวลาหรือว่ารู้สึกว่ามันยากลำบากอะไรทั้งนั้นนะครับ ส่วนสีเหลืองข้างในตรงนี้นะครับ จะเป็นคาร์บรายซึ่งก็จะเป็นคมที่มีความแข็งนะครับกว่าตัวเซรามิก จริงๆเซรามิกอาจจะแข็งกว่าก็ได้ แต่ว่าหลักๆ แล้วตัวสีเหลืองนะที่เราเห็นเนี่ย มันจะเป็นโลหะนะครับ ที่เอาไว้ขูดลับโลหะอีกที ซึ่งก็จะมีความหยาบมากกว่า เรียกว่าอย่างนั้นดีกว่าเนาะ อย่าเรียกว่ามันแข็งเลยนะ ผมไม่รู้ว่าอะไรแข็งกว่าอะไรนะ แต่ว่าเวลาเราลับมีดที่ไม่คมเลยเนี่ย เราลับที่ช่องคาร์บายสีเหลืองนี้ก่อนนะครับ โดยช่องนี้จะมีความพิเศษก็คือนอกจากมันจะเป็นโลหะที่แข็งเราเอาไว้ลับโลหะด้วยกันแล้วนะครับ ลับหยาบลับด่วนนะ ลับขึ้นคมเนี่ย มันยังมีลักษณะคือเป็น convex นะครับ จะสังเกตดูว่าร่องตัว V นะครับของร่องลับนี้นะครับ จะมีลักษณะเหมือนเป็นตัว V ที่โค้งๆหน่อยนะครับ มันไม่ได้ว่าเป็น V แบบเนี้ย อันนี้ V ตรงๆเลยเนาะ ป้านๆปึ๊บ แต่นี้มันจะโค้งๆนิดนึงนะครับ สังเกตดูเนาะ ซึ่งอันนี้นะครับตรงช่องนี้จะมีปุ่มสีแดงๆด้านบนตรงนี้นะครับ ออกแบบมา เราสามารถที่จะล็อกนะครับ ไม่ให้มันเด้งได้ด้วยนะครับ เราดันมาข้างหน้าแบบนี้ไอตัว ร่องตัว V ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราลูดมีดผ่านแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นของที่ใช้งานในบ้านทั่วไปที่เราเห็นมันจะอยู่คาที่อย่างนี้เลย เวลารูดมันก็รูดอย่างเงี้ย มันก็มาอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ แล้วการรูดแบบนี้นะครับ บางทีเราเอียงใบมีดนะครับ ไม่ตรงเงี้ย มันก็จะกินสึกไม่เท่ากัน อีกอย่างนึงคือคมมีดบางอันเนี่ย มันจะมีทรงเป็น convex grind บ้าง Scandi grind เป็น hollow grind เป็น flat เป็น full flat grind เป็นเยอะหลายอย่าง เวลาเรารูดเนี่ย มันก็จะทำให้ มีดสึกไม่เท่ากัน คมมันไม่เสถียรนะครับ ไม่ปรับตามความหนาของมีดและลักษณะทรงคมของมีด เพราะฉะนั้นอันนี้เขาก็เลยทำระบบนี้มาโดย Work Sharp นะครับ จะเรียกระบบนี้ว่า Pivot Response นะครับ Pivot Response ก็คือไอ้ร่องนี้แหละนะครับ แกนหมุนเนี่ยมันจะขยับ นะครับ เมื่อเราไม่ล็อกนะ อันนี้คือไม่ล็อกนะครับ อันนี้คือล็อกอยู่ มันจะไม่ขยับรับธรรมดา แต่ถ้าเราดันตัวนี้ออกนะครับ ไอ้ตรงกลางเนี่ยมันจะขยับตามคมมีด เวลาเรา ลูดมาอย่างเงี้ย สมมติมันหนา มันหนาใช่ไหม มันก็จะอ้าออกเงี้ย ฟึบ พอเราลูดมาตรงเบาๆบางลง มันก็จะหนีบกลับเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ นึกออกไหม ฟืดใหญ่แล้วมันจะหนีบเองอัตโนมัติเลย ซึ่งมันก็จะ ลูดไปตามคมของมีด แต่ละรุ่นแต่ละขนาดรวมถึงแต่ละระยะของใบมีดรุ่นนั้นอันนั้นเลยนะครับ แต่ละอัน ซึ่งมันดีมากนะครับ แล้วอันนี้ก็ลับละเอียด นะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ลับหลักๆของเขานะครับ ล็อกได้หรือว่าไม่ล็อกก็ได้นะครับ ตามนี้เลยจับแบบนี้รูด หรือว่ายังไงก็ได้นะครับ อีกอันนึงนะครับที่น่าสนใจก็คือเป็นอุปกรณ์ลับขวานนะครับ มันก็จะเป็นร่องแบบเดียวกันกับด้านบนนะแบบนี้ แต่ว่าร่องนะครับจะใหญ่กว่า แล้วเป็น คาร์บายเหมือนกันนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่หัว ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนาะ นะครับ เป็นร่องสีเทาๆอย่างเงี้ยนะครับ เป็นคาร์บายเหมือนกัน เราก็เพียงแต่ว่าจับขวานนะครับ ให้ชิดกับตัวเรา ด้ามนะครับ ชี้มาที่ตัวเราที่เอวที่อะไรเงี้ย หรือว่าเหน็บไว้ก็ได้ แล้วก็เอาอันเนี้ยนะครับ ไอเนี้ย ไอร่องเนี้ยนะครับ เข้าไปที่หัวขวานนะครับ เราลูดเลย ฝืด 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 อย่างเงี้ย จับอย่างเงี้ยครับ ลูด ฝืด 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 ที่คมขวานนะ เพราะว่าขวานมันใหญ่ใช่ไหม หนัก นะครับ หน้าขวานมันใหญ่ สมมตินี่เป็นหน้าขวานเนาะ เป็นคมขวานใช่ไหม เราก็เอาเนี้ยแหย่เข้าไป เราลูด ฝืด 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 นะครับ หรือว่าจับขวานแล้วลูดอย่างนี้ก็ได้ นะครับ หรือจะลูดไปข้างหน้าก็ได้ ก็แล้วแต่เราถนัดนะ ซึ่งเขาก็ทำช่องไว้แล้วนะครับ รับขวาน รับ อุปกรณ์ที่มีความหนาของใบเยอะๆนะ เป็นรูปขวานเลยเนาะ ด้านหน้าทั้งสองฝั่งนะครับ ถัดมาอีกนะครับ ก็จะเป็นไดมอนด์นะครับ เป็นผงเพชรนะครับ อยู่บนแผ่นเหล็ก อันนี้ก็ใช้ลับพวก จอบนะครับ ลับได้มีดพร้ามาเชเต้นะครับ รวมถึงตะไบพวกอะไรที่มันบินบินตะไบอย่างเงี้ยนะครับ ถูถูขัดขัดออกได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นไดมอนด์น่าจะเป็นกริด 320 นะ หรือว่า 200 กว่าผมไม่แน่ใจนะครับ ใช้ลับจอบรับอะไรได้นะครับ ด่วนๆนะ ถูถูเงี้ยจับเงี้ย ถูถูถูหรือว่าจับอย่างนี้ก็ได้ ถูฟึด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 อย่างนี้เลยนะครับ อยู่ข้างล่าง เวลาเราวางตัวอุปกรณ์ลงไปเนี่ย ไอเนี้ยมันจะไม่ไปโดนนะครับ เพราะว่า ด้านล่างมันจะมีลายกันลื่นแล้วมันจะสูงเลยออกมาใช่ไหม เวลาวางมันก็จะไม่ไปถูโดนโต๊ะโดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นช่องรับกรรไกรนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น แบบเดียวกันกับที่ลับขวาน แต่ว่าทรงกับขนาดจะต่างกันอีกนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น ใหญ่กับเล็กสลับกันนะครับ สามารถจะรับกรรไกรตัดกิ่งนะครับ ในสวนนะครับ ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะดึงตัว assist ออกมานะครับ ได้ด้วยนะครับ ดึงตามระยะที่เราต้องการเนาะดึงออกมา แล้วก็ใช้วิธีเดียวกันกับตัวลับขวานเลยนะ ก็คือจับแล้วรูดนะครับ เขาบอกว่าดึงออกมาเพื่อรับ อันนี้คือเก็บประมาณนี้นะครับ สามารถที่จะดึงออกมาเพื่อใช้งานรับกรรไกรแบบนั้นได้ แล้วก็ นี่นะครับ เป็นตัวครอบนะครับ ประมาณนั้นเนาะ แล้วเวลารับก็แค่วางกรรไกรเข้าไปแล้วรูดนะฟึบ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 ประมาณนี้นะครับ อันนี้มันยื่นออกมานะเขาก็เลยต้องทำปลอกครอบไว้ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราถนัดที่จะรับแล้วกรรไกรมันออกแบบมาให้รองรับกับอะไรแบบนี้นะครับ ใช้แบบนี้ได้ก็ รับไปทั้งอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องแกะไอ้นี่ออกมานะครับ แต่ว่าแกะออกมาก็ดีกว่าอยู่แล้วนะ เพราะเขาออกแบบมาให้ใช้งาน ด้วยการถอด ออกมาเพื่อ รับกรรไกรรับมีด หรือว่าอุปกรณ์สำหรับ ทำสวนนะครับ ไม่ตรงซะดีนะครับ แบบนี้นะครับแล้วดัน เข้าไปอ๋อมันเลยขึ้นมาครับ นะครับ ก็ เก็บแค่นี้นะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ลับ มีดอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะ500 กว่าบาทนะครับ550มั้ง ต่างประเทศประมาณ 300-400 นะครับ ถ้าสั่งเองเข้ามาก็โดนภาษีอีกก็ประมาณ 500 นั่นแหละนะครับหวานแล้วก็รูดฟึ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 ดนะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคุณแม่บ้านนะครับ คุณพ่อบ้านที่ใช้งานในบ้านนะครับ ในสวนอะไรเงี้ย ลับมีดได้ รับขวานได้ รับกรรไกรตัดกิ่งได้ รับกรรไกรตัด นู่นนี่ได้อันนี้ก็ใช้รับกรรไกรได้นะครับ นี่นะครับในลักษณะตัวอย่างก็คือใช้ถูขวานนะครับอย่างที่ผมบอกไอตัว diamond เนี้ยนะครับ ถูอันนี้ก็ใช้ถูสันขวานนะครับ ด้านหน้านะครับ รูด นี่นะครับ กรรไกรตัดกิ่งนะครับ รับยังไงเขาก็จะบอกวิธีของเขาอะนะว่าแหย่เข้าไปแล้วก็รูดนะครับ โดยตัวที่ก้นนะที่ผมบอกนะครับ รับยังไงได้บ้างนะครับ มีหมดเลยนะครับ บอกความหงายอะไรเงี้ยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นลับมีดนะครับ รูดผ่านช่อง นะครับ คาร์บายแล้วก็เซรามิกนะครับ รูดอย่างเงี้ย ฟันเซเรตมันก็จะมีของมันด้วยนะว่ารับได้นะครับว่า ไอตัวช่องที่เป็นเนี้ยเซรามิกเนี่ยนะครับ เราแหย่เข้าไปแล้วเราแค่ จึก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 แบบเนี้ยลงเนี้ยไม่ได้รูดอย่างนี้นะ ลงอย่างนี้นะฟันเซเรตก็จะรับแบบนี้นะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นระบบล็อกที่เขาบอกไว้นะครับ นี่ก็คือ Work Sharp นะครับ รุ่น Pivot Pro นะครับ Knife and Tool Sharpener นะครับ น่าสนใจมากราคาไม่โหดร้ายด้วยนะ แล้วก็น้ำหนักเบามากด้วยนะครับ รับได้หลายอย่างเลยนะครับ ใครใช้งานในครัวตัวนี้แนะนำนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชมนะครับ แล้วติดตามรีวิวของผมได้ในตอนต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดปืน ไฟฉายอุปกรณ์ outdoor นะครับ แล้วก็บ้าๆบอๆตามภาษาผมนะครับ แล้วเจอกันนะครับ ตอนนี้แค่นี้ก่อนแล้วกัน HEBI RAIDEN out.